สวัสดีจ้าพี่น้องว่าย่างหากระเทียมนำกันพี่น้องจ้า หากระเทียมป่า เดินหากระเทียมป่า อือกระต่ายเพิ่นตื่นเนาะ แลนพุ่นนะ กระต่ายพี่น้อง แลนตุ๊บตุ๊บตุ๊บกระต่ายเพิ่นตื่นข่อย <laughs> เด็ดพี่น้องอืมก็สิถ่ายให้เบิ่งซะก่อนเนาะ <coughs> เพิ่นว่าอั่นที่ออกมามันบ่แม่นกระเทียมว่าซั่น มันแม่นกระเทียมอยู่เด้อพี่น้องจ้า นี่นี่เห็นบ่นี่ เพราะว่าใบตองคลุมเพิ่นน่ะพี่น้องเพิ่นน่ะ แทงแทงหน่อขึ้นมาเนาะจ้านั่นนี่นั่นน่ะนี่กระเทียมป่าจ้ะ เพิ่นว่าข้อยเข้าใจผิดมันบ่แม่นกระเทียมว่าซั่นกระเทียมจ้ะพี่น้อง เพราะว่าใบตองเพิ่นนั่นปกเนาะ นี่ ใบตองปกเพิ่นแล้วแทงหน่อขึ้นมาจังซี่น่ะพี่น้องจ้านี่น่ะ เนี่ย กระเทียมจ้ะนะเพิ่นละว่าอั่นอิหยังก็ ต้นอิหยังคล้ายๆกันเพิ่นว่ากินถึงตายเด้อนะว่าซั่นเพิ่นว่ามันบ่แม่นจ้ะกระเทียมนี่นะเนี่ยกระเทียมป่าพี่น้อง เพิ่นคอมเมนต์มาเนาะ ว่าข้อยมาเก็บกินทุกปีพี่น้องจ้า อืมเก็บกินทุกปีนี่ ใบตองปกเพิ่นเพิ่นแทงขึ้นมาเพิ่นเลยเป็นขาวๆนะพี่น้องนี่นะ เพิ่นเลยเป็นจั่งซี้เพิ่นเลยบ่เขียวนะยังบ่เขียว เพราะว่าใบเพิ่นยังบ่ออกเนาะนั่นน่ะ กระเทียมป่าพี่น้องจ้าแม่นอยู่ เพิ่นว่าบ่แม่นกระเทียมว่าซั่นกระเทียมมันสิออกเดือนห้าเดือนหกเพิ่นว่ามันบ่แม่นพี่น้องมันออกแล้วกระเทียมมันเริ่มออกแล้วจ้ะ นี่นะนะนะหัวเพิ่นน่ะ กระเทียมล้านเปอร์เซ็นต์เลยจ้ะพี่น้อง เพิ่นว่าบ่แม่นกระเทียมที่คนมาเก็บเนี่ยว่าซั่นกระเทียมจ้ะหั่นน่ะให้เบิ่งชัดๆเลยจ้ะนี่ กระเทียมป่าเพราะว่าหัวเพิ่น ขึ้นมาพร้อมหั่นน่ะเห็นบ่นี่บ่ต้องไปดมกับป่ากระเทียมบ่เบิ่งก็รู้เลยจ้ะ ใบตองปกเพิ่นพี่น้องมันก็เลยแทงขึ้นมาจั่งซี้น่ะจังนะถ่ายสู่เบิ่งจ้ะ นี่เด้ เห็นเขาเขี่ยใบตองออกจั่งซี้น่ะเนาะ นี่ เด้เห็นเขาเขี่ยใบตองออกจั่งซี้มันสิขึ้นจั่งซี้เห็นบ่นี่ พู้นน่ะแม่นเบิดพี่น้องนี่จั่งซี้นี่ น่ะ นี่ นี่กระเทียมทั้งนั้นเลยพี่น้องจ้า เพิ่นว่าข้อยเข้าใจผิดมันบ่แม่นกระเทียมว่าซั่นกระเทียมออกเดือนห้าเดือนหกอิหยังเพิ่นว่ามันบ่แม่นกระเทียมออกเดือนนี้แหละจ้ะ เริ่มออกแล้ว ทางข้อยยังออก แล้วนี่ นี่เห็นบ่นี่ เนี่ยคันเราเขี่ยขึ้นจั่งซี้น่ะเห็นบ่พี่น้องพู้นน่ะพู้นน่ะ เพราะว่าใบตองปกเพิ่นนะเพิ่นยังขึ้นบ่ได้เนาะเพิ่นเลยเป็นหน่อขาวๆอยู่นี่นี่ อืม มาอั่นตอบคอมเมนต์เพิ่นพี่น้องจ้าเพิ่นคอมเมนต์มาว่าอั่นยายแม่มาเก็บบ่แม่นกระเทียมว่าซั่น เด้มีแต่กระเทียมทั้งนั้นเลยจ้ะน่ะ ใบตองปกเพิ่นพี่น้องจ้า <laughs> เทียมจ้ะกระเทียม <coughs> อืมใบตองปก มันเฮาก็เลย มาเคลียร์ขึ้นแล้วเป็นหน่อขาวๆนะพี่น้องนี่ นี่ เป็นหน่อขาวๆจั่งซี้น่ะจ้ะนี่ นี่ อืม อืม นั่นน่ะมีแต่กระเทียมทั้งนั้นเลยจ้ะพี่น้อง เพราะว่าใบอันใบตองปกใบตองหนาเนาะเพิ่นเลยแทงขึ้นมานะหน่อเพิ่นน่ะอืม นี่แม่นกระเทียมอยู่จ้ะนี่ สิรอให้ใบเขียวก็ได้พี่น้องแต่แล้วแต่ผู้มักเนาะผู้มักกินใบเขียวใบ อ่อนใบแก่แล้วแต่ข้อยเก็บได้ทุกหน้าพี่น้องเดี๋ยวก็เขียวเบิดแล้วข้อยก็มาเก็บได้อีก ก็มาหาเคี่ยวนี่เพิ่นก็กำลังพ่นขึ้นพี่น้องนี่นะ อืม อืม แต่กระเทียมทั้งนั้นเลยจ้ะ เพิ่นอัน <coughs> ว่ามันบ่แม่นแม่นอยู่เด้อพี่น้อง <coughs> เพราะว่ากระเทียมมันเริ่มออกแล้วเดือนนี้ล่ะโซนข้อยอยู่พี่น้องจ๋านี่ แล้วแต่ผู้มักพี่น้อง กินส่ำนี้ก็แซ่บกินเป็นใบคันว่าบ่เหนียวก็แซ่บคือกันแล้วแต่ผู้มัก นี่พุ่นน่ะพุ่นน่ะหัวเพิ่นน่ะเป็นจั่งซี้นะหัวเพิ่นน่ะพี่น้อง อืม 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 ข้อยมาเคี่ยวนำใบไม้มันเลยเป็นขาวๆจั่งซี้พี่น้องจ๋านี่นี่ แทงขึ้น คือจั่งนอน อันอิหยังก็ถั่วงอกนี่เนาะ อืม อืมถั่วงอก แล้วก็สิตอบคอมเมนต์กันเพิ่นว่ามาเก็บส่ำนี้มาตัดมันก็ตายเบิดนั่นล่ะมัน มันเก็บบ่เบิดก็ธรรมดาพี่น้องมันบ่ตายดอกอืม <laughs> ตอบมันอีกก่อน มันบ่อึดบ่อยากพี่น้องมันหลาย แต่มันขึ้นคักเอาสิบล้อมาใส่ก็บ่เบิดพี่น้อง เนี่ยมันก็สิพาเคลียร์เอาพู้นนะเพิ่นสิขึ้นจั่งซี้เห็นบ่นี่ อืม อืมเห็นบ่ ใบตองปกเพิ่นเนาะ อืม เก็บไปไว้พี่น้องไปอัดแข็งไว้เป็นเวลาเราอยากกินก็ได้กินเนาะเพราะว่ามันอ่อนๆอยู่นะมันสิบ่ได้เหนียวคือจั่งเป็นใบ แก่แล้วแต่ผู้มักเนาะใบแก่เขาก็เก็บคือกันพี่น้องแต่ว่าข้อยสิเก็บซุมนี้ไว้หลายกว่า อันนี้มันกินมันบ่เหนียว มันขึ้นมาส่ำนี่นะอ่อนๆนี่ อืม เด้อพี่น้องมาเก็บกระเทียมนำยายแม่อีก โอ้ย เย็นมืออยู่เดิพี่น้องหิมะหัวตันละลายเนาะ อืม แต่งตัวยังบ่แล้ว <laughs> หนาวก้น <coughs> หนาวข้างหลัง อืมเห็นบ่นี่เห็นเขาเคลียร์ขึ้นนี่พี่น้องพุ่นนะเพิ่นกำลังแทงขึ้นนี่ อืมพุ่นนะขาวๆนี่ เพราะว่าใบไม้คลุมเพิ่นเนาะ อืม อืม แม่นเบิด อืม อันอันต้นอันขาวๆอันกับต้นอันที่มันแซมกันมันคล้ายๆกันแม่นอยู่คืออยู่แต่พี่น้องอันนั้นนะกินคันข้อยก็รู้อันนั้นพี่น้องจ้าข้อยเคยเจอแล้วข้อยเก็บทุกปีลางเที่ยข้อยก็ ข้อยเคยกินเทื่อนึงแล้วเนาะข้อยบ่รู้ที่แรกนะ ข้อยบ่รู้ว่าเพิ่นสิมาซ้อนขึ้นบ่ว่าบ่รู้ดอกพี่น้องเพราะว่าข้อยบ่ได้เบิ่งคักหั้นนะจิ้มมันติดกันไปบัดนี้กินแล้วคันว่าซั่น บ่ตายดอกพี่น้องมันคันคือจั่งเรากินบอนหวานเอ้ยบอนคันนี่ล่ะ คันคอคันอยู่บักโดน ก็ต้องเอาหยังยางจืดน่ะ มาเคี่ยว ฝนจางจืดกินแล้วก็เซา บ่ถึงกับว่าตายดอกจ้ะเพราะว่าข้อยโดนมาแล้วเที่ยนึงแล้วตั้งแต่ปีกายปีก่อนนี่นี่เพิ่นหัวแต่สิขึ้นหน่อนี่พี่น้องนี่ ปล่อยเพิ่นไว้ อืม นี่ข้อยสิพาเคลียร์สู่เบิ่งพี่น้อง นี่เห็นบ่เพิ่นหัวแต่ขึ้น อืมเห็นบ่หน่อขาวๆนี่เราเคลียร์ใบตองออกเนาะ อืม อืม เด้อพี่น้องมาเก็บกระเทียมนำยายแม่ ช่วงนี้ก็สิเก็บกระเทียมนะ เทียมกำลังขึ้นพี่น้องอ้อ อืมสิพาเคลียร์เบิ่งของมันมีบ่ อืม อืมแม่นเบิดเลยพี่น้องพุ่นน่ะอืม พุ่นน่ะใบไม้ปกเพิ่นเนาะ อืม อืม อือ อืม มันอ่อนอยู่ ข้อยเก็บบ่เบิดก็ธรรมดาแหล้วพี่น้องมันก็บ่เป็นหยังดอก ธรรมดาเราเก็บบ่เบิดเนาะต้นน้อยๆก็เลยเก็บเอาแต่ต้นใหญ่ๆตัดขึ้นมาธรรมดาเลยจ้ะ เพราะว่าเพิ่นยังบ่ได้เป็นใบเขียวนะ อืม นี่นะ กำลังขึ้นหน่อจ้ะ ต้นเราเคลียร์ออกนี่ อืม อืมแม่นเบิดนี่ อืม หน่อขาวๆจังซี่นะ อวบๆเลยพี่น้องจ้า พุ่นเด้หัวเพิ่นนะ หัวเพิ่นกินบ่แซ่บดอกพี่น้องเคยกินแล้วมันบ่แซ่บ กินได้คือกันพี่น้องบ่เบื่อแต่ว่ามันบ่แซ่บ อืม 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 อืมเห็นบ่ อืมเก็บขึ้น อืม อืมบ่ถ้าใบไม้บ่ปกเพิ่นก็สิเขียวๆจังซี้ล่ะนี่พี่น้องนี่ อืม อืม เสียงรถนี่ อืม เดี๋ยวให้เพิ่น เซาหนาวเดือนหน้าก็ขึ้นเต็มหมดแล้วนะพี่น้องนี่ อืม ใบไม้ หลายพี่น้อง ใบไม้ปกมันต้องเคลียร์ใบไม้ออกเนาะ อืม อืมแม่นเบิดพุ่นน่ะหลายโพด อืม ไปแช่แข็งเลยพี่น้อง นี่ก็แม่น เพิ่นหนาว หิมะก็เพิ่งสิเริ่มละลายก็เพิ่งสิ ละลาย แล้วก็ตกเดี๋ยวก็ หยุดอยู่หั่นล่ะหิมะเดี๋ยวก็เซาอยู่หั่นล่ะ อืม อืม อืมหน่อเขียวพุ่นนะพี่น้องจ้า อืม มันคอมเมนต์มาว่าหยังคือบ่ท่าเก็บเขียวๆเก็บมันไวแท้เพิ่นว่า โอ้พี่น้องมักไผมักมันเนาะเขียวเขาก็เก็บคือกันพี่น้องจ๋าอื้อเว้าอีกก่อนอย่าฟ้าวรำคาญเด้อ ตอบคอมเมนต์ตอบทุกคำถามมันคิดพ้อพี่น้อง เพราะว่า เขียวเขาก็มาเก็บแต่ว่านี่มันกินบ่คือกันพี่น้องมันจะอ่อนมันสิบ่เหนียว อืม นี่ คือเขาเก็บผักตำลึงล่ะพี่น้อง ตำลึงน่ะเขาเก็บยอดอ่อนๆมันปล่อยยาวไปหลายก็เด็ดเอาแก่แล้วก็แก่ไปกินบ่ได้นะมันเหนียวพี่น้อง นี่ดิ นี่เริ่มเริ่มที่สิแล้วออกค่ะบ่นี่ นี่แม่นเบิดนี่ ใบเขียวเพิ่นน่ะ อันออกก้อนก็เขียวจั่งซี้ล่ะนี่ เนี่ยพี่น้องสิถ่ายให้เบิ่งเด้อจ้ะที่ว่าเพิ่นซ้อนกันขึ้นมานี่ต้นอันนี้นี่นี่ นี่ เนี่ยหน่อจั่งซี้นี่นี่ นี่ นี่ขอสิปัดตัดสู่เบิ่งนี่พี่น้องนี่เนี่ยเห็นบ่นี่ นี่ล่ะนี่นี่นี่ หน่อนี่เพิ่นซ้อนกันขึ้นมากับอันกับอัน กับกระเทียมป่านี่นะพี่น้องนี่เนี่ย นี่คันเบิ่งบ่คักเนี่ยเฮาสิว่ากระเทียมป่ามันก็ต่างกันอยู่ดอกพี่น้องมันสิหน่อมุกกว่ากระเทียม มันสิหน่อมุกต่อกระเทียมถ้าเพิ่นขึ้นมาใหม่ๆเพิ่นสิขาวๆเฮาแยกบ่ออกอีหลี เนี่ยหน่ออันนี้เห็นบ่นี่ นี่ นี่ล่ะ คล้ายคล้ายๆกระเทียมค่ะบ่แม่นกระเทียม นี่กระเทียม นี่เพิ่นสิ ซ้อนกันขึ้นมาเฮาต้องเบิ่งคักๆคันมันออกมาใหม่ๆหั่นแม่นอยู่เฮาเบิ่งบ่ออก อันนี้มันเขียวแล้วใครอยู่เฮาเบิ่งออกพี่น้อง อืม นั่นแหละพุ่นน่ะเห็นบ่พุ่นน่ะ แม่นเบิดน่ะเฮาเคี่ยวก็สินะพี่น้องพุ่นน่ะ อืม พุ่นน่ะ นี่ขาวๆนี่ กระเทียม เวียดนานี่ก็เขียวถ่วมป่าพุ่นน่ะนี่พี่น้องนี่แถวนี้ อืม พุ่นน่ะเพิ่นแทงขึ้นมาพุ่นน่ะพุ่นน่ะ นี่ล่ะพี่น้องเอ้ยชีวิตยายเมอืม ออกจากการจากงานก็มาจั่งซี้ล่ะหาเฮ็ดคลิปเฮ็ดหยังเล่นไปเนาะพี่น้องน้ำซ่าค่ำน้ำซ่ามืด อยู่แต่เรือนแต่ซานแล้วก็นานค่ำนานมืดเนาะพี่น้องจ๋า มาหาถ่ายคลิปเล่นไปตามประเยิมตามประสาเฮานี่ล่ะ อืม อืม ถ่ายขอกถ่ายคลิป เล่นไปน้ำซ่าค่ำหน้ามืด อยู่แต่เรือนแต่ซานแล้วนานค่ำนานมืดเนาะพี่น้องจ๋า อืม อืม อืมเสียงมันหยังเนาะบาดนี้ อืม ลมวีวี อืม ลมวีวีพุ่น น่ะเคลียร์เบิ่งสิ ขาวจานผ่านพุ่นน่ะพี่น้องพุ่น เพิ่นขาวเพิ่นอวบเพราะหยังใบใบตองปกเพิ่นจั่งซี้น่ะพี่น้องจ๋าเห็นไหม เพิ่นแทงขึ้นพุ่นน่ะ แม่นเบิดเดะน่ะ เนี่ย แต่กระเทียมเบิดนี่ ใบใบตองปกเพิ่นแฮ่ง แทงหน่อขึ้นจั่งซี้เพิ่นน่ะมุกเนาะพี่น้องจ๋า อืม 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 อืมมันล้างกระเทียมหมดนะโอ้ยส่วนสิล้างอันอันส่วนสิล้างร้อนพี่น้องจ๋า ตักงาไม้งาไหลเนาะ ว่า ล้างแล้วอันน้ำบนร้อนล้าง สามน้ำไปนี่พี่น้องนี่ อืม อืมสามน้ำแล้วนี่ อืม เก็บมาก็มาล้างไว้สิล่ะพี่น้องฟ้าวเก็บฟ้าวเก็บนะฝนตกฝนลง อืม สิล้างสิแซ่ไปอีกสักคนพี่น้องได้หลายเติบจ้ะขอบคุณหลายๆเด้อพี่น้องที่มาเบิ่งส่อง Melly Happy พี่น้องจ้ะ อืม รอให้เพิ่นยาวๆไปเก็บอีกอยู่ป้าเนี่ยนะสิไปหาเบิ่งหม้องใหม่อีกพี่น้องอืม เพราะว่ามันกำลังขึ้นเนาะกระเทียมช่วงนี้ได้หลายเติบเลยอืม ได้หลายเติบพี่น้องพ้อกันคลิปหน้าจ้า งามคักกินกับนมกินพี่น้องจ้าผัดกินเฮ็ดหยังกินก็แซ่บจ้า